มะขามยูสคาร์สาขามาบตาพุดระยอง ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทขาฟังมาจากตัวเมืองระยอง ก่อนถึงไฟแดงมาบตาพุดสองร้อยเมตร นะฮะวันนี้เราจะพามาชมว่ามะขามยูสคาร์มีอะไรบ้าง เชิญครับ เดินเข้ามาด้านใน ฝั่งซ้ายมือของผมจะเป็นโซนพรีเมียมนะครับ จะมีรถพรีเมียมให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์นะลูกค้าสนใจเลือกได้เลยนะพอถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นรถอ่าสไตล์เล็กๆนะมี Honda จง Honda Jazz นี่มีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบรนด์เลยลูกค้ามาถูกใจก็จองเพียง เก้าสิบเก้า บาท มาด้านหน้าก็จะเป็นโต๊ะเซลล์นะฮะนี่นั่งรอรับลูกค้าอยู่ครับผมมะขามยูสคาร์ของเรานะซื้อเป็นรถบ้านแท้อ่ามีรถมีแต่รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอไม้ นะลูกค้ามาซื้อรถกับเราสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวแพนกล้องไปทางนี้นิดนึงรถสวยบริการดีมีมาตรฐานต้องที่มะขามยูสคาร์นะครับเป็นรถบ้านแท้เกรด เอ เกรดพรีเมียม มีสถาบันธนาคารรองรับมาแปดสถาบันนะครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีบริษัท วัน ทู Inspect เข้ามาตรวจสอบคุณภาพรถของเราอีกด้วยนะครับเป็นบริษัทชั้นนำเลยนะครับถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นโซนปล่อยรถของเรานะครับลูกค้าทำสัญญาผ่านก็ส่งมอบรถกันตรงนี้เลยนะครับผมมาตรฐานของเรานะรถสวยบริการดีมีมาตรฐานต้องที่มะขามยูสคาร์รับประกันหลังการขายมีศูนย์ service ของเราเองนะเท่านั้นยังไม่พอผมยังมีบริการรถช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้ได้ทั่วประเทศนะพร้อมรถยกรถสไลด์นะครับลูกค้าสบายใจหายห่วงซื้อรถกับเรานะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาลงไปชมด้วยว่าอ่ามาตรฐานของเรามีอะไรบ้างด้านล่างนะตั้งแต่การซื้อรถนะซื้อรถเป็นรถบ้านแท้นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอไม้ อ่าเสร็จแล้วอ่าเช็คทั้งประกันเช็คช่างศูนย์เช็คเลขไมล์ทุกอย่างของแท้หมด นะแล้วก็ รถเข้ามานะจะมี คิว ซี ล่างคอยตรวจสอบคุณภาพอีกรอบหนึ่งเพื่อไม่ให้หลุดไปถึงมือลูกค้านะครับลูกค้าสบายใจหายห่วงนี่ของเราก็จะแยกเป็นโซนแผนกแผนกไปนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นโซนซักล้าง โซนซักล้างก็จะมีทีมงานโอ้มืออาชีพถอดซักทำความสะอาดหอมอ่า พ่นช่วงล่างอ่ากันสนิมนะ เราพ่นให้ทุกคันนะครับลูกค้าออกรถกับเราไปไม่ต้องไปพ่นนะ พร้อมดูแลเลยนะครับแล้วก็ถัดไปนู่นกำลังขัดสีขัดเคลือบเงามีเป็นแผนกแผนกไปเลยนะฮะ หลายช่างของเราก็ค่อนข้างมาตรฐานเลย อ่ามีมีหอยลิฟต์ยกรถเยอะแยะมากมายนะครับ ของเรารองรับเขาเรียกว่ามีมาตรฐานระดับสากลได้รับการรับรองจากสมาคมรถยนต์มือสองแห่งประเทศไทยครบจบในที่เดียวนะต้องที่มะขามยูสคาร์ ลูกค้าเข้ามาเมื่อกี้ลืมบอกข้างล่างว่าสมมติว่าลูกค้ามาน่ะอ่าขับเข้ามาได้เลยนะครับลูกค้าจะมา service service หลังการขาย หนึ่งพัน กิโลแรกลูกค้าต้องนำรถเข้ามาตรวจเช็คนะครับ อ่าแล้วครับแล้วก็เวลาเข้ามาก็จะมาจอดโซนนี้เลยอ่ากล้องแพนไปนิดนึง นะฮะ แล้วมีห้องรับรองนะ คือตรวจเช็คทุกอย่างนะครับสี่สองรายการอ่าลูกค้าสบายใจได้เลย อ่าฝากไว้ด้วยครับมะขามยูสคาร์สาขามาบตาพุดระยองนะครับซื้อรถกับเรานะฮะลูกค้าสบายใจหายห่วง มีรับประกันหลังการขายมีศูนย์ service ไว้ดูแลหลังการขายนะที่มาของรถประวัติรถนะลูกค้าสบายใจหายห่วงนะครับฝากไว้ด้วยครับ มะขามยูสคาร์